เฮโยโย่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราไปอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นะครับ อ่า ผมไม่บอกกันเนาะว่ามันจุดอะไรขี้เกียจบอกแล้วผู้ชมมันยาวนะ เออ ก็ซึ่งวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันผู้ชมนะ หลังจาก part ที่แล้วเราได้ทำการไป เออ เออ อ่า เออ เออ อ๋อ จากจาก <laughs> part ที่แล้วที่เราได้ทำการสร้างฟาร์ม เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค Fishing Rod Farm ผู้ชมนะ เป็นฟาร์มตกปลาอัตโนมัติแต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ฟาร์มเนาะเพราะพอดีไม่ว่าง แถมมันยังได้ยากชมของอะนะ ก็คือเราต้องใช้ Enchant หรือ Luck ก็คือ Enchant ที่มีชื่อว่า Root of Root Lucky of the Lucky of the Sea ผู้ชมนะ มันเป็น Enchant ที่แบบไงอะก็คือให้เราได้ของดีมากขึ้นผู้ชมนะ อ่า วันนี้ part นี้ก็จะมาทำอะไร part นี้ก็จะมาทำการสำรวจนอก นอกอะไรนะ นอก <laughs> นอกบ้านนะผู้ชมนะ เออ สำรวจนอกพื้นที่ผู้ชมนะ ซึ่งนอกรอบผมได้ไปทำการไปสำรวจมานิดหน่อยแหละ แต่ผมก็เจออะไรแปลกๆนะผู้ชมนะ โอเค เราไปดูกันว่ามันคืออะไร ก็เสียงผมอาจจะแบบติดติดขัดๆหน่อยผู้ชม ผมก็บอกว่าผมเป็นคนที่แม่งพูดอะไรมาติดติดขัด แถมแม่งยังเป็นร้อนในด้วยนะจ๊ะ อ่า ซึ่งผมได้ทำการปรับปรุงพื้นที่บ้านไปเยอะพอสมควรมากท่านผู้ชมนะ เออ แล้วก็จะมีฟาร์มวัว ฟาร์ม ฟาร์ม เออ ฟาร์มไก่ ไก่ไม่แค่ตัวเดียวคุณผู้ชมนะ โอเคเนี่ยผมต้องการได้ได้แปลง เออ แปลง <laughs> ได้สร้าง เอาแปลง อื้อหือ เหนือ เหนือครับ เหนือ <laughs> โอเค ผมต้องการสร้างอะไรนะ เขาเรียกว่า เอาไว้ป้องกันพวก monster คุณผู้ชมนะ อ่า ตอนนี้ผมก็ได้ดาบเพชรละ อ่า ก็คือเนาะ enchant อย่างนี้ผู้ชม อ่า สปริงอะไรสักอย่าง เออ พ่อค้าวะ อะไรวะ ไอ้พ่อค้า พ่อค้า โอเคได้แล้ว เดี๋ยวดี จะ อืม ไอ้ นี่ นี่ ไม่ใช่ครับผม ผมจะเชือกเนาะ โอเค นี่คือฟาร์มแตงโมผู้ชมนะ ฟาร์มก็มีเท่านี้เนาะ โอเค ซึ่งนอกรอบผมได้ทำการไปฟาร์มนี่มาผู้ชมนะ ก็คือไปเหมืองม้าแหละท่านผู้ชม โอเค นี่คือสภาพบ้านที่ผม renovate ใหม่ผู้ชมนะ สวยงามขึ้นเยอะ นี่ชม โอ้โห แร่เยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปตะเปาะตะแปะอะไรนักหนาผู้ชมนะ ก็ถือว่าดี ก็ไม่ได้ทำการไปหาอะไรมากผู้ชมนะ เออ เราจะได้แบบมีแร่ใช้ยาวๆ โอเค อ่ะ ก็ขอเท่านี้ผู้ชมนะ ก็คือถามวันนี้มาจากไหน คือได้จากหมู่บ้านผู้ชมนะ ผมไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างเลย ไม่ใช่ใช้ปรุงยาอะไรสักอย่าง คือเราต้องมีแท่งเบรสผู้ชมนะ ก็คือเราต้องมีเชื้อเพลิงเนาะ เราต้องเป็นนรกเนาะ เอา part ไอ้ไว้ part แบบในๆก่อนนะผู้ชม โอเคท่านผู้ชมมาต่อกันเลยเมื่อกี้แม่งไอหัวเขียวแม่งโทรมาชมก็คือไอ้นบเนี่ยโทรมาหาผมว่าถามว่าการบ้านมันคืออะไรนะโอเคก็ไม่เป็นไรนะมาต่อเลยท่านผู้ชมนะก็คือเมื่อกี้ผมพูดอะไรวะลืมไปละโอเคตอนนี้มันก็จะมืดแล้วท่านผู้ชมมันหลับดีกว่านะโอเคหลับปุ๋ยเลยหลับโอเคหลับเลยนะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะไปสำรวจที่ที่ที่ผมว่าเมื่อกี้ชมนะที่บอกว่าเป็น พื้นที่ที่มันแปลกมากโอเค มาไปกับม้าคู่ใจของเราท่านผู้ชมนะ เราไม่ต้องเตรียมอะไรเรามีของครบแล้วอืมทางที่กูจำได้อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ทางนี้ทางนี้ โอเค เราต้องเอาแผ่นเอาเอาเอออ๋อนี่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 นึกว่าเข็มทิศหายไปไหนผู้ชม เกินนะช่วงนี้ผมก็ไม่ได้มีเวลาลงคลิปอะไรมากผู้ชมนะก็ติดเรียนมาก และก็ติดนั้นด้วยท่านผู้ชมนะไม่ท่านผู้ชมต้องรู้ว่าผมติดอะไรนะโอเคพวกมึงก็รู้อยู่แล้วว่าผมติดอะไร โอเค ก็นะ เดินทางกับชมก็คือม้าตอนนี้มันวิ่งเร็วมากผมก็เลยเอาตัวนี้เป็นตัวที่ใช้เดินทาง เป็นประจำ โอเคเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทางไหนวะทางไหนครับทางไหนทางไหน โอเค คือเราต้องหาเสาหินอะเสาหิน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  โอ้โหน้ำ ก็คือมันกระโดดได้แหละอีจุ๊บอ้าวเดี๋ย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 วขึ้นมาเฮ้ย ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อให้มันเลยว่ามันชื่ออะไรคุณผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อมันว่าไอ้จอร์ดดีกว่าไอ้จอร์ดมันนี่จอร์ดเออมันนี่จอร์ดเออโอเคมาละ ไอ้จอร์ดอ่ะเฮ้ยจอร์ดขี่ขี่ขี่หลังหน่อยเออโอเคอ่ะไปไปจอร์ดดีกว่าไปไปรถพ่อไปเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้าตกไม่เป็นไรครับมากระโดดห้าบล็อกได้ปุ๊บอย่างงี้ใช่ไหม โอเคทะเลทรายอย่างนั้นเลยมันก็จะมีพีระมิด ก็คือเจอแหละไอเวนมา เราไปที่นั่นดีกว่าชมนะก็คือ ผมจำไม่ได้แหละ ก็คือมันอยู่ทิศไหนไม่รู้อ่ะ มันอยู่ทิศตะวันตก ตกเต้าตก อ๋อตกตกตก ตกเหรอ โอเคทิศตะวันตกอยู่นี่ไป ทางนี้ชมทางนี้น่าน่าจะน่าจะน่าจะ ผมก็ลืมทำแผนที่ไว้นะผู้ชมนะโอเค โอเคผมเฉลยดีกว่าว่ามันพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่อะไรผู้ชมก็คือพื้นที่นั้นมันเป็น เขาเรียกว่า Villager Outpost ท่านผู้ชมนะอ่ามันเป็นพื้นที่แบบ <coughs> ยังไงอ่ะ ก็หายากใช้ได้ผู้ชมมันมีไก่ขันด้วยมันเป็นเหี้ยอะไรวะเวลาผมเวลาผมไม่ได้กดอัดนะแม่งแม่งไม่ขันนะเงียบอย่างป่าช้าเลยเวลากูกดอัดทีแม่งก็ ขันนะนี่ผู้ชมคือหมู่บ้านที่ผมเจอในระหว่าง นี่คือหมู่บ้านที่ผมเจอในระหว่างการเดินทางผู้ชมนะเป็นหมู่บ้าน villager ธรรมดาผู้ชมนะก็ไม่มีแล้วก็มีแหละแต่ผมก็ไม่ได้ค้นอะไรมากโอเค ไอ้เหี้ยมันก็ขันอยู่ดีไอ้เว้ยเลยโอเคครับป่าป่าป่านี่ครับ ก็คือเรามาตรงป่า swamp มันก็จะมีก็คือผมเจอบ้านแม่มดแล้วแหละ โอเคเราไปทางนี้ชมก็ก็ขอโทษนะครับที่ไม่มีเสียงรบกวนเยอะแยะมากมายแต่ว่าตะแปะใจก็แต่กระดับถุยเยอะแยะมากมายผู้ชมนะโอเคไม่เป็นท่านผู้ชมก็น่าน่าจะไม่ว่าผมนะก็คือบ้านผม ตอนนี้แม่งจะมีเสียงพัดลมหน่อยผู้ชมนะก็นะก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าก็คือบ้านก็ไม่ได้โรยหรูอะไรขนาดนั้นผู้ชมนะก็ไม่ได้ติดแอร์อะไรขนาดนั้นเหมือนยูทูบเบอร์ชื่อดังอะไรอย่างนี้ผู้ชมนะก็ผมก็จะพัฒนาห้องไปเรื่อยผู้ชมนะอ่า โอเคเรามาถึงที่นี่แล้วแล้วก็อัพโพสโพสอัพโพสอัพโพส Villager Outpost Villager Outpost อยู่บองไดวะอันนี้คือหมู่บ้านร้างท่านผู้ชมนะ ร้างครับร้างไม่สะอาดด้วยนะครับอืมนั่นเอ้ยนี่กูจำได้ครับมันผ่านหมู่บ้านนี้ไปนะ ก็คือหน้า Villager Outpost ที่น่าจะอยู่ใกล้กับ หมู่บ้าน Villager ที่มันพังทลายหรือไม่ใช่ Villager ที่มันพังมาแล้ว นี่นี่กูจำได้นี่ไงเจอแล้วโอ้โห Villager Outpost ท่านผู้ชมนะ คืออะไรอย่างนั้นเหรอ Villager Outpost มันเป็นกองโจรหรือเป็นกองคาราวานของพวก โจรนะผู้ชมมันจะมีโอกาสที่เราจะฆ่าตัวหัวหน้ามันได้ชมนะอ่าฮะเราฆ่าตัวหัวหน้ามันก็จะมี buff ที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างชมก็คือพูดง่ายให้เราไปหมู่บ้านไหนมันก็จะมีการบุกรุก นะ ว้าว ว้าว เออมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วอุ้ยแหลงครับแหลงเอ้ยอุ้ยเอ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 ้ยดิงก็ยิงมายิงมายิงมาโอเคเราผูกเครื่องโจรเราผูกโจรเฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมแหลกครับแหลกแหลกยังไงครับไม่รู้ไม่รู้ ครับอืมไม่เป็นไร knockback ครับ knockback เอ้ยเฮ้ยจะตายจะตายกูนี่แหละจะตายเว้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ยถอยถอยถอยทับถอยทับถอยทับอุ้ย โอ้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  จะตายโอ้เลือดเลือดดูเลือดโอ้ดูเลือด ขอขอกินเฮ้ยเราได้น้ำไม้มาด้วยว่ะเออจะจะจะไม่ต้องคาบละมาครับมา มาครับมา เฮ้ยเราเราเราต้องรักษาเลือดของเราผู้ชมนะ โอเค มันอาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรกูกินมาแล้วไม่ใช่เหรอมันก็กินดีเออมันก็จะเสียเวลานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรผู้ชมนะอ่า ก็คือไม่รู้สิชมว่ามันจะได้อะไรเฮ้ยมันยิงมามันยิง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 เอ้ยเกาะกูพังแล้วเปล่าวะ เอ้ยเกาะกูพังแล้วเปล่าวะ เฮ้ย เออเข้าไปเข้าไปเออ จะตาย เวน เออ ชิบหายละ ติดบัฟนี่ชม โอ้โหชมผมติดบัฟที่มีชื่อว่า ตายซะ โอเค โอเคตอนนี้ผมก็จะใกล้จะตายนะผู้ชมนะ buff Bad Omen หมายความว่า คุณง่ายคือโจรมันจะบุกก็ไม่ชมนะ อ่า คือถ้าเราไปหมู่บ้าน villager ที่ไหน เราก็จะต้องป้องกันหมู่บ้านนะผู้ชมนะ ซึ่งผมมีปัญญาป้องกันหรือเปล่า ไม่มีผู้ชมนะ ไม่รู้สิ ดูก่อน เฮ้ย villager village ว่าจีเอ้ย ตาย ตาย หน้าไม้กูเต็มมาเกินโอ้โห หน้าไม้ เว้นนักสะสมหน้าไม้ตอนเนี้ยเอ้ย enchant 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 ขอขอโอเคเจ้า เฮ้ยตัวหัวหน้ายังไง ตัวตัวหัวหน้าเหรอมึงตัวหัวหน้าเหรอตัวหัวหน้าเหรอ เฮ้ยได้ธงสองอันกันเออ ว้าว ของก็ใช้ได้คุณผู้ชมนะ <laughs> อืมเจ้าเจ้าเจ้า โอเค ก็คือก็มีเท่านี้ใช่ไหม outpost villager villager outpost อะไรเออ <laughs> อ่ะรีเลเวลขอขอขอ โอเค มาปักขึ้นมา โอเคจะมีแค่นี้แหละ มันมีโจรเหลือไม่ใช่เหรอข้างล่างอ่ะ มีด้วยแฮะ โอเค เราลองเอาหน้ามาที่เราได้มายิงดูซิว่ามันเป็นยังไง โอเค ลองยิงดูครับ โอ้โห ไอตัว เอียวโยโยเยียไปหมดเลย โอเค เราขอลงไปแป๊บผู้ชมนะ อ่า แม่งก็ ผมก็มาบุกให้ดูเฉยๆผู้ชมนะ คือเราต้องพร้อมเท่านั้น เราต้องพร้อมเท่านั้นท่านผู้ชมที่เราจะมาบุกที่นี่ได้ท่านผู้ชมนะ อ่า ก็คือเงื่อนไขของกิจกรรมอีเวนต์นี้ก็คือถ้าเราไปหมู่บ้านไหนก็ตาม เราก็จะคือเขาเรียกว่าค่าหัวใช่ไหมค่าหัวในการไล่ล่านะเออ เฮ้ย ทางโน้นมีหมู่บ้าน <laughs> โอเคท่านผู้ชมอยากรู้หรือเปล่าว่าถ้าเราไปหมู่บ้านนั้นแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคเราก็มาทดลองกันดีกว่าชมผมก็ไม่เคยแบบ ผมก็ไม่เคยลองอะเออทีดีพอดีอยากลองอะเออไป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 มาน้อยคู่ใจ ไปดีกว่าครับลองดูซิว่าถ้าเราไปหมู่บ้านนั้นมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมนะ โอเค ไปดีกว่าพี่น้อง อันนี้คือหมู่บ้านคุณผู้ชมนะ อ่า โอเค เราติดสถานะนี่แม่งว่ะไอเวโคตรเกลียดเลย ถ้าเรามาหมู่บ้านปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดนั่นไง มาละ เราต้องป้องกันหมู่บ้านผู้ชมนะ โอเค อันนี้คือมันมันจะมาเป็นเวฟเป็นเวฟท่านผู้ชมนะ มาแล้ว โอ้ ชิบหายละ ชิบหายละ เข้ามาสิครับ เข้ามาดิ เอ้ย อืม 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 ยิงครับยิงมาเออยิงมายิงมาเอ้าพังพัง เอ้ย combo ครับ combo combo ครับปิดประตูปิดประตู <laughs> ใช้สูตรดิแม่งดีนะกูครับโล่สำรองมาเฮ้ยเราได้ emerald ด้วยว่ะ แจ๋ว นะครับ อันนี้คือ wave หนึ่งผู้ชมนะอ่า คือถ้าเราทำกิจกรรมนี้จบได้เราก็จะได้ Hero of Villager ผู้ชมนะ ไปไหนวะ มันจะบุกมาทางไหนอ่ะ มึงจะบุกมาทางไหนครับ โอเคอีกอีก wave อีก wave มามาแล้วมามาแล้ว ไหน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  เสียงแม่งก็ดังเกิน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านปึ๊บปึ๊บอืมเป็นครับชมสูตรของผมแม่งหน้าไม้ก็เยอะเกินเดี๋ยวผมก็จะไปตีบวกนะ กูขอบอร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 อเบาเสียงแป๊บมันดังเกินผู้ชมนะ โอเคอยู่ไหนอยู่บ้องไหนอยู่บ้องไหน โอเคท่านผู้ชมผมว่ากลับบ้านดีกว่านะแม่งก็เสียเวลาเกินไปละช่างแม่งเถอะเดี๋ยวค่อยถ้ามีโอกาสดีๆแล้วค่อยมาทำอีเวนต์นี้ท่านผู้ชมนะ ตอนนี้กูขอหามาแป๊บ เฮ้ยมาค่าหายเอามาอันนี้มาอันนี้มาอันนี้ กลับบ้านครับบ้าน เออมึงต่อโต้ต่อโต้อะไรกูไปละไอเวน <laughs> กูไปแล้วไปอยู่ละ ฝนตกหนักท่านผู้ชม โอเคเรากลับบ้านของเราดีกว่านะ กลับบ้านเราไปนอนดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาคิดอีกทีนะว่าจะทำอีเวนต์นี้หรือเปล่าก็อีเวนต์นี้มันจะมาเรื่อยๆคุณผู้ชมนะถ้าเราเจอ outpost villager แล้ว เอา pillager outpost outpost villager เหี้ยเลย <laughs> โอเคผมจะตัดไปตอนถึงบ้านดีกว่านะผู้ชมนะโอเคตัดเลยนะโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ จอร์จมันตายระหว่างทางท่านผู้ชมนะเออตอนนี้เออจอร์จมันตายระหว่างทางท่านผู้ชม ก็คือผมขี่ไปตกน้ำแล้วแม่งก็ติดบล็อกตายโอ้อะไรวะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้จอร์จ Mark สองมานะผู้ชมนะเออจอร์จ Mark สองก็เร็วเท่ากันนะผู้ชมนะสีขาวด้วยโอ้เท่ดีผู้ชมนะโอเค ก็อีเวนต์นี้ก็มีเพียงเท่านี้ผู้ชมนะอีเวนต์ Pillager เนาะก็เอาไว้ใน อี พี ในในนะผู้ชมนะ อี พี ในใน อี พี ในในผู้ชมโอเคนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะผู้ชมนะ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วผมก็จะไปฟาร์ม Fishing Rod ฟาร์มนะอ่าฝนตกหนักด้วย โอเคไปนะผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใน อี พี หน้าผมจะไปนรกหรือยังไงไม่รู้ผู้ชมนะก็ดูก่อนนะผู้ชมนะโอเคไปละ See you again next time goodbye รักท่านผู้ชมทุกคนนะครับ